สวัสดีครับมื้อนี้กะนะครับ ผมมาสวัสดีกันอยู่ หม่องนะครับเย็บผ้านะครับ ผม ผ้า ใส่หัวมันนะครับ ผมขนาด เมตรห้าสิบคูณเมตรแปดสิบนะครับ ผมนี่ตอนนี้กำลัง นะครับ ขีดเส้นต้องขีดเส้นก้อนนะครับ เพราะว่าเขาสิเอาไปกัดคาดเชือกนะครับ นี่คาดเชือกคากูไม่คาดเชือกนะพี่น้อง นี่ครับมันจะเป็นกากบาทจังซี่เด้อแล้วเขาก็ ขีดเส้นแล้วก็เย็บตามมันมาสิเย็บตามนะครับ อันนี้เขาเย็บวนแล้วมันบ่นี่ผืนใหญ่ผืนใหญ่เติบนะครับ นี่แหละ อันนี้ก็สิมีเด็กพิเศษนะครับ ผมพี่น้อง นี่ครับลูกกำพร้าพี่น้องตาหนันและโตนั่นและโตนพี่น้องเบิ่งลูกกำพร้านะครับ แม่ก็บ่มีพ่อก็บ่มีนะครับ ผมนี่มีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยงนะครับ นี่ นี่เราก็หารายได้เลี้ยงแต่ของไปมื้อๆนะครับ นี่ ล้นผ่าเออล้นยังก็นี่ครับ ล้นเสียกนะครับ เฮาตัดมาแล้วนะครับเฮาก็มาล้นนี่นะครับใส่แรงงานเด็กนะครับ ผมน่ะและโตนเงาะนะครับ นี่ เราพ่อแม่ก็บ่ยั้งนะครับ นี่ไปตั้งใดเบิดบ่พ่อแม่เงาะ นี่ นี่ก็เป็นเสียกที่ว่าตัดมาแล้วนะครับก็นี่แหละให้ นะครับ ให้เรานี่แหละมีอาชีพเลี้ยงตะของเองนะครับพี่น้องนี่ นี่ได้จักบาทบุตะวันต่อมือ ใส่แรงงานเด็ก นี่ต้องจุดเทียนจังซี่ล้นนะครับ เพราะว่ามันมันต้องล้นนะครับพี่น้อง นี่ เสียกเบอร์ใดยายพรนี่เบอร์เจ็ดเด้ เออเสียกเบอร์เจ็ดนะครับ ผมเสียกงัวสีขาวนี่แหละพี่น้องนี่เด้อนี่ครับ เป็นเบอร์เจ็ดนะครับ ตัดยาวเห็ดหูนะครับ นี่ แต่ว่าเขาตัดเสร็จแล้วเขาก็ต้องนี่ครับ เห็นปะ เขาก็ต้องมาล้นนะครับ เพราะว่ามันมันติเป็นเป็นใยบ่เขาเอิ้นมันติแตกจากกันนะครับ นี่ นี่ครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับ อันลูกกำพร้านะครับพ่อแม่ยังเบิดนี่ครับ เด้อนี่ พ่อแม่ก็จักส่งเงินมาให้ใส่บ่บุ นี่ อืมนั่นละต้องดูแลตัวตัวของเองนะครับถ้าบ่เฮ็ดก็จักสิได้กินไสเนาะตะวันเนาะแม่นบ่ อืมได้ค่าจ้างเท่าไหร่มื้อนี้อย่าบอกนะขนมก้อนหนึ่งโอ้ย นี่ครับ อันนี้ล้นล้น ล้นตั้งแต่หึงครับ ฮะล้นตั้งมื้อเช้าถึกตัวไม่ใส่แต่แต่มื้อเช้าเฮ้ยแต่แต่แต่หึง เขาตัววางไหน ตัวว่านี่ให้เล่นเกมมื้อตัวว่าให้กินขนม ฮะ
กินยาบำรุง
บ่รู้ยายทวนว่ามึงต้องถึกตัวว่าให้มันเล่นเกมแท้แหละ นี่ครับผมได้เวียกได้ได้หยังเติบอยู่นะพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดนะครับนี่ นี่ครับเฮ็ดเฮ็ดงานแลกค่าแรงนะครับนี่ พ่อกับแม่ก็จักไปไสบุ นี่ เท่าใดเพิ่นให้เท่าใดเก่าเด้อตะวันเอ้ย นี่ครับ
เอา
นะครับ ได้พับไปเบิ่งขั้นตอนนะครับ ผมการ อันนี้ก็เป็นผ้านะครับ ที่เขาตัดทรงแถบประทันนะครับ ตัวนี้ นี่ก็ฉีดเส้น
เสร็จแล้ว
เนี่ยวิธีการเย็บนะครับ ใส่อันนี้เย็บขอบอยู่บ่
เพิ่นทั้งหมด
เย็บอันนั้นทันได้เดียวเด้อ
ม่วนอยู่ที่ไหนตั้งแต่ตีเสียนเด้
อันหมูหมูนี่ทันตีเส้นเด้อนี่
บ่บ่ตีเสียนอยู่ทางท่านไหนค่ะ
โอ้ แล้วก็เหลือขาดกากบาท
ยาค่ะ
อืม
แม่น อันนี้ม่วนซื่อ
นี่ครับ เย็บให้พี่น้องเขาเบิ่งนะอันนี้เย็บเย็บทบหากันมันบ่นี่
แม่น เรียบกับม่วน
เออ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับ
เงียบพืช
แล่นปื๊ดแล่นปื๊ด
อืม
นะครับมืออาชีพนะครับประสบการณ์มากกว่ายี่สิบปีนะครับเย็บผ้าสาวโรงงานนะครับสมัยตั้งแต่อยู่
โอ้ย
อยู่ไส อยู่เกาหลีติหรืออยู่
เมืองไทยเฮานี่ล่ะ
อยู่อยู่อยู่กรุงเทพติ นี่ครับประสบการณ์เยอะนะครับใส่วิ โอ้เขาเย็บบางทีหลุดปืดหลุดปืด
ได้อ้วนเด้
โอ้ยเบิ่งม่วนดีอ่ะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะปืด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 มือเจ้าของเด้อ
อืม ม่วนนี่ม่วนนั่นอยู่เด้
เย็บอีกใส่อีกว่าที่นี่
สุดท้ายเนาะเขาม่วนไปแล้วปากก็บี
โอ้เย็บทั้งนี้อีกตินี่
แม่น
โอ้มีมีอันนี้เดี๋ยวเขานี่มีดตัดอ่ะ เฮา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 ม้วนอันนี้อีกกันบ่
ม่วนนี่
โอ้โอ้เรียนจังซี่
มันไปตีเสร็จนะ
เฮาว่าไงว่าเฮาเย็บรอบ
ที่ไว้
วันเฮ็ดงานบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้
บ่
อกว่าสิมาแล้วผืนหนึ่งอั่น เหลือได้สิคาดเชือกอีกนะครับผม
ค่าเสียอยู่พุ่นแล้ว
อืม ได้ก็เป็นได้อันอิหยังก็หือ ป้า ได้บ่แม่นได้ไนลอนนะครับนี่มันสิเป็นด้ายลักษณะแบบนี้นะครับเด้อเพิ่นส่งมาไปบ่นี่ ฮะ
ฟังไป
สั่งแล้ว
ฟังและติจังไดมันสิฮอดน่ะติ
ลังหนึ่งพุ่นตัว นี่ครับมันสิเป็น
ถ้าบ่ซักก็เบิดซ้ำนี้แหม
ด้ายด้ายมันสิเหนียวกว่าด้ายไนลอนนะครับพี่น้องเด้อ
เออ
ตัวนี้นะครับมันสิเหนียวกว่าด้ายไนลอนอีก บ่แม่นว่าด้ายอั่น บ่แม่นว่าด้ายผ้าเด้มันเป็นด้ายโรงงานนะครับ
ได้โรงงาน เอาแต่โรงงานได้แหล้ว
อืมเอามาแต่โรงงาน นี่ครับที่ร้านนั่น ที่มันล้นมาหั่นพี่น้องนี่มันสิขอดหัวจังซี่แหละครับผมนี่ ขอดหัวจังซี่เป็นเป็นเชือกเบอร์เจ็ดนะครับเชือกงัวเชือกควายเฮานี่แหละเป็นเบอร์เจ็ดนะครับเด้อมันค่อยใหญ่พอสมควร นะครับแล้วก็บ่น้อยจนเกินไปแล้วก็บ่ใหญ่จนเกินไปเอาพอดีนะครับ หลุดปืดหลุดปืด จึ๊บ อืม เข้าท่าเว้ยคือเฮ็ดเป็นวะ มาตรฐาน นะครับ ต้องหัดเด้อครับพี่น้องเด้อเย็บผ้ากว่าสิเย็บเป็น
เปลี่ยนตัวอย่างหน่อยจากกับ
มื้อละจักผืนยายพรเจ้าเย็บได้
โอ้ยสามสิบกว่าบาทงานที่ดี
ทั้งตัดทั้งเย็บอ่ะทั้งขาดเชือกอ่ะ แม่นบ่
ถ้ามีคน
มันหลายขั้นตอนแม่นเด้อแต่มีคนซอย
หลายอยู่ ถ้ามีคนซอยเคยได้ได้สามสิบก็ได้
อืม กว่าสิแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันบ่ได้เอาไงหรอก
แล้วเราใส่ผ้าหนาให้พี่น้องเด้อครับเด้อนี่
แต่ละพื้น
ผ้าหนาๆผ้าบางเราบ่เอาเล่นบ่
บ่
มันเย็บบ่ได้หรือว่ามันบ่ทน
มันโยดมันบ่ทน
มันโยดมันบ่ทน นะครับ ส่งตลอดพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปส่งอยู่เพิ่นมื้อนี้
นี่
ของจังหวัดใดดูนี่บ่ทันได้เบิ่งอยู่
มีที่หกคืน
ยี่สิบหกผืนแสดงว่าสองเจ้า
นี่วางซั่น
อืมของปลาจีนนี่ทางใดบ่นี่
บ่หยังบ่บ่ได้เขามาส่งเขาสิมาหับ ไป
อันนี้บ่ทันได้ขาดเชือกเด้อพี่น้องอันเย็บเย็บวนอยู่นะครับตัวนี้
เอา คือบ่นั่นน่ะ
เย็บวนรอบอยู่นะครับ
ไปคือบ่ถามไปคือบ่ถามหยังบ่ คือหับกันไปเลยคือบ่ถามหยัง
ทันได้ไป
ไปหยังบ่ไปเฮียนหรอ
นี่ก็คือวิธีการนะพี่น้อง ขาเราไปเห็น
อ๋อ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้ก็จัง นะครับ ไปเบิ่งในคลิปหลายๆคลิปที่ว่าพวกผมเอาไปติดรถไปนำแล้วก็ส่งไปทั่วประเทศไทยนะครับผม ทั้งติดรถไปทั้ง ทั้งส่งทั่วประเทศไทยแหละพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งตอนมันแล้วนะครับอันอันที่มันแล้วก็มีนะครับ นี่ครับอันมันแล้วนะครับเด้อ ส่งทุกมื้อนะครับตัวนี้ นี่แหละอันมันแล้วนะครับผม อันมันแล้ว มันสิมีขาดเชือกแล้วที่ผมไปเผยเบิ่งนะครับตัวนี้ ส่งบ่ทันจักเที่ยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ยัง สั่งมานะครับผม
มีเตรียมนั่นน่ะปลาเนี่ย
ที่เผยเบิ่งนะครับเด้อนะครับผม วันมาเผยให้เบิ่งดูหลามาเผยเร็ว นะมานี่ มาเผย เอฟ ซี เบิ่งดู โอ้ยบ่รู้เรื่องเลยว่ะ ลูกกำพร้า นะครับ นี่เพื่อด้วยเพื่อด้วยเพื่อให้นะ วัน ไม่รู้เรื่องเลยพี่น้องเอ๋ย นะครับผมถือพื้อให้เบิ่งนะครับ นี่ครับมันจะมีขาดเชือกสีนะครับดึงซอยนะเร็วดึงให้ซอยนะดึงหัวออก เออใส่ได้นะแม่เห็นว่ากระได เดี๋ยวไม่ได้กินนมได้มั้งมื้อนี้ นี่เอาเอาหูเอาหูที่หลาดล้นไหมพี่น้องเอาเบิ่งดู หูนี่ หูอันนี้เออละ นี่นี่
อันนี้ออก
อืมอันนี้เชือกตัวนี้ต้องอยู่ข้างล่างนะครับเด้ออันนี้ผมเอาขึ้นเทิงให้เบิ่งเพื่อไว้ให้เห็นชัดๆซื่อๆนะครับ ตัวนี้
เขาดึงไว้กับปันจวนคุณคุณ
นี่คือหูนะครับพี่น้อง หู สี่มุมพร้อมใช้งานนะครับผมแต่ผู้ใดมีพันเอิ่มมันกำลังเงินนั่น <laughs> มันมันกำลังหัวใหญ่ๆเอาไปใส่งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปเฮ็ดหยังอีกครับ นอกจากมีแนวยกมันครับนี่แหละมีผ่าตำนี่แหละครับอุปกรณ์ยกมันขึ้นรถ เย็บสามร่องนะครับพี่น้อง เห็นปะ เย็บสามร่องนะครับผม เป็นเสียกใยไหมนะครับ
คนนี้ก็ได้เป็นงานเด่น
นี่มีสตีรัดรัดอุ้มอุ้มไว้ข้างล่างให้พร้อมนะครับตัวนี้
ยังมาบอกกันด้วยนี่
นี่มัด
มันลงยูทูบนี่
อืมนี่ครับ นาเล็บตนโอ้ยพูดนะ ลูกพ่อ ยังก่อนลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิดนะครับ นี่ ต้องหาเงินเลี้ยงแต่ของเองโอ้พี่น้องเอ้ยสนับสนุนเงาะในเด้อนี่ ไอ้เงาะมีงานได้หลายนี่ มื้อนี้วันหยังวัน คือว่าไปโรงเรียน
เอ้าบ่ไปหลายอยู่เด้
อย่าว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนเด้อ <laughs> นี่ครับ แล้วก็มันมี กว่าสิมาเป็นผืนหนึ่งพี่น้องต้องตัดนะครับต้องมาขีดเส้น ต้องเย็บบนแล้วต้องก็ต้องมากากบาทแล้วก็ต้องมานี่จังซี่ล่ะขั้นตอนต่างๆมันหลายอย่างนะครับพี่น้อง ต้องตัดนะครับให้ได้ขนาดหูเสร็จแล้วก็ต้องมาล้นนะครับ โดยใส่แรงงานเด็กน้อยนะครับนี่ อืมดีนะมันมาหน่อยคนมันนี่ เนี่ยมันสิบานอ่อนบานไหมพี่น้องเบิ่งดูล่ะมันอ่อนบานน่ะนะบานบานดูนี่นะนะบักลานี่นะ นี่นี่อันที่บานจังซี่นะครับถ้าเฮาบ่ล้นนี่นะครับเฮาต้องล้นนะครับบักลาล้นอ่อนๆเอามือกำเลยเด้อ <laughs> มันจะ
เอาเชือกย้อนให้มึงเนี่ย
เออ มันจังสิอันมันจังสิเข้ามันค่อยสิบ่แตกออกจากกัน อืม อืม นะครับ นี่เป็นจังซี่เด้อโอเคพี่น้องเนาะครับผม